สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีครับ
หลายคนก็คงสิอยากรู้ว่ามาไต้หวันนี่ คือรายการหักนี่ ถูกหักอิหยังไปแหน่ แล้วก็สิได้คืนบ่ สำหรับคนที่เคยมาแล้วก็อาจจะรู้เนาะครับเนาะว่ารายการหักก็สิมีอิหยังแหน่ สำหรับคนที่ยังบ่เคยมา ก็อาจสิอยากรู้ ว่าที่เขาหักน่ะ เขาหักไปเพื่ออิหยัง แล้วก็หักอิหยังแหน่ คลิปนี้มีคำตอบครับผม สำหรับรายการหักแล้วนั่นก็สิมีอยู่ โอ้ นำกันหลายอย่างครับ หนึ่งละหลักๆที่โดนหัก โดนหักนี่ บางโรงงานก็หักน้อย บางโรงงานก็หักหลายครับ ก็คือภาษี บางโรงงานได้รับเงินหลายก็หักหลายครับ สี่พันห้าพันก็มี แต่ ภาษีนี่หักไปหลายๆนี่ มีโอกาสได้คืนบ่ ได้คืนครับ ก็คือ มาเฮ็ดงานปีแรก ภายในปีแรกนี่ หรือว่าจะเริ่มต้นไป เอ่อ เดือนพฤษภา อิหยังก็แล้วแต่ไล่ไปหาสิ้นปี ตัวนี้จะบ่ได้รับ ก็คือจะได้รับ เอ่อ ในสิ้นปีถัดไป อันนี้คือเป็นภาษีเงินไทยนะครับ ก็คือจะได้ ในปีถัดไปนะครับ จะได้คืนทุกคนนะครับผม ก็คือ เขาจะ โอนเข้าบัญชีเงินฝากให้เราเลยนะครับเนาะ และอันที่สอง หักฝาก บางโรงงานแล้ว ก็มีหักฝาก บางโรงงานแล้วก็บ่มี บางโรงงาน ก็บังคับก็คือหักฝาก สามพัน สามพันขึ้นหรือจะสามพันลง อันนี้ก็แล้วแต่โรงงานเนาะครับเนาะ เพราะว่าตัวนี้ ก็ต้องหักฝากทุกคน แต่ผมบ่แน่ใจว่าบางโรงงานจะมีหักฝากบ่ แต่โรงงานผมน่ะมีนะครับ หักฝากนี่ได้คืนบ่ แล้วจะได้คืนตอนใด เงินหักฝากนี่ จะได้คืนก็ต่อเมื่อครบสัญญาจ้างหรือว่าครบแท็กครับผม คนที่เขาเจ้าเคยมาเขาเจ้าจะรู้ดี นะครับเนาะ จะได้คืน ได้คืนแน่นอนครับ คือจั่งหักฝากไว้เดือนหนึ่งพันเท่านั้นเท่านี้ แต่ภาษีนี่ ภาษีนี่จะหักตาม ตามเงินเดือนครับ เงินเดือนได้หลายก็ถือหักหลาย เงินเดือนได้น้อยก็ถือหักน้อย แต่ว่าการได้คืนเงินภาษีกับ เงินหักฝากนี่จะแตกต่างกันก็คือ เงินภาษี เฮ็ดงานปีนี้ ปุ๊บ สิ้นปีนี้ก็คือบ่ได้เงินเด้ ก็คือเฮ็ดงานปีนี้ปุ๊บ ถัดไปปีหน้า เป็นสิ้นปีหน้าก็คือจั่งสิได้เงิน ภาษีคืนเนาะครับเนาะ แต่สำหรับเงินฟังดีๆเด้อ สำหรับเงินหักฝากกับเงินภาษีสิได้รับแตกต่างกัน เงินภาษีจะได้เฮ็ดงานปีนี้ได้ปีถัดไป แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเงินหักฝาก เงินหักฝากก็คือจะรับเทื่อเดียวครับก็คือ ต่อเมื่อครบสัญญาจ้าง แล้วมีหักอิหยังอีกแหน่ บางโรงงานก็มีหัก ค่าที่พักค่าอาหาร ประมาณ สองพันห้าร้อย อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สิมีค่าประกันสุขภาพ ค่าประกันแรงงานอิหยังเพิ่นแหน่ล่ะครับ ก็สิมีอยู่ประมาณนี้ สำหรับฐานเงินเดือนแล้วฐานเงินเดือนปีนี้ก็ เพิ่นได้อัปขึ้นมาจาก สองหมื่นสามพันแปดร้อย ขึ้นมาเป็นอยู่ สองหมื่นสี่พัน ไต้หวันเนาะครับเนาะ สองหมื่นสี่พัน ไต้หวันแล้วก็ชั่วโมงโอนี่ก็คือเพิ่มขึ้น จากเดิมร้อย ร้อยนิด ตอนนี้รู้สึกว่าจะชั่วโมงแรกน่าจะเป็น ร้อยห้าสิบแล้วมั้งครับชั่วโมงแรกชั่วโมงสองร้อยห้าสิบ แล้วชั่วโมงสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงถัดไปนี่ก็จะเป็นร้อยหกสิบกว่าบาทประมาณนี้ครับคร่าวๆ แต่ที่แน่ๆก็ นี่แหละครับมันก็ ก็สิมีอยู่แตกต่างกันบ่หลายดอก ถามว่าดีบ่เฮ็ดงานอยู่ไต้หวันกับเมืองไทย ข้อดีข้อเสียก็มีแตกต่างกันไปครับ
สีดำแล้วพี่
ข้อดีข้อเสียก็มีแตกต่างกันไปก็บ่ได้ดีไปซะทุกอย่าง ถามว่าหนักบ่ก็ คือกันล่ะครับเฮ็ดงานก็มีหนักแหน่เบาแหน่ แต่ว่าอยู่นี่ อยู่ไต้หวันนี่ก็คือจะได้รับเป็นเงินเดือนนะครับ ได้รับเป็นเงินเดือน ก็คืออยู่ไต้หวันนี่ก็คือเฮ็ดงานจันทร์ฮอดศุกร์หยุดเสาร์อาทิตย์ถ้าเป็นวันเสาร์ก็จะเป็น โอ ที ครับ เสาร์อาทิตย์นี่จะเป็น โอ ที โอ ที นี่ก็ รู้สึกว่าจะ ไล่เป็นชั่วโมงมั้ง แต่บางบางเสาร์นี่เขาเจ้าจะเฮ็ดเป็นแบบว่า ชดเชยก็คือเราก็ได้ปกติก็บ่ได้อิหยัง เฮ็ดงานปกติบ่แม่น โอ ที ครับเฮ็ดชดเชย คือจั่งเทศกาลตรุษจีนนี่หยุดหยุดได้หลายมื้อจั่งซี้ เขาเจ้าก็สิมีมื้อชดเชยมาใส่วันเสาร์รับเงิน บางโรงงาน ก็โอนเข้าบัญชีให้นะครับ บางโรงงานก็รับเป็นซองนะครับ แต่สำหรับคนที่แบบว่า รับเงินทางบัญชีธนาคารหรือว่าโรงงานโอนเข้าบัญชีธนาคารเราให้นี่เนาะครับเนาะ ก็คือต้อง เปิดบัญชีมาจากเมืองไทยนะครับที่สำคัญอย่าลืมครับแอป แอปบัญชี แต่ที่แนะนำนี่ผมจะแนะนำเป็นธนาคารกรุงเทพ นะครับ เพราะว่าเวลาโอนเงินเข้าปุ๊บนี่ คือจั่งโอนเงินเข้ามื้อนี้ ภายในมื้อมื้อนี้นะประมาณสามทุ่มครึ่งเงินจะเข้าทันทีนะครับ แต่ถ้าเป็นธนาคารอื่น บ่ว่าสิเป็น กรุงศรี กสิกรไทยพาณิชย์อิหยังก็แล้วแต่ตัวนี้จะยืดเวลาออกไป ประมาณหนึ่งอาทิตย์ได้ครับเพราะว่าเงินจะเข้าช้านะครับเนาะ แล้วที่นี่สำหรับกดเงินอยู่ไต้หวัน ทุกคนสำหรับคนมาใหม่นะครับให้ฟังไว้ก็คือ ให้ใช้บัตร เอ ที เอ็ม ของไทยของธนาคารกรุงเทพนะครับที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เนาะ ก็คือสะดวกสบาย แต่อย่าลืมแอป ถ้าลืมแอปมานี่ครับเวลาจะโอนเงินกลับบ้านแบบจั่งใดล่ะ คือจั่งเฮาสิมาที่เฮาเอาบัญชีเฮาให้เขาเจ้าโอนเงินเข้าแม่นบ่ เอออย่าลืมแอปโอนเงินของธนาคารกรุงเทพนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าลืมแอปสำหรับคนที่กู้มา หรือว่าเฮามาจ่ายเองที่ไต้หวัน หนึ่งล่ะครับเวลากดเงิน เสียเปรียบ เพราะว่าเรทเงินสิแล่นทุกวินาทีนะครับเรทเงินไต้หวัน คือจั่งเงินสองหมื่นไทยนี่ เฮามากดอยู่ไต้หวันนี่ จะได้อยู่ประมาณหมื่นแปดครับ หมื่นแปดไต้หวัน บางที่ถ้าเรทต่ำ อาจสิได้ต่ำกว่านั้นอีก ถ้าเรทสูงก็ดีไปแม่นบ่วะ นะครับเพราะว่ามันจะเป็นแบบจั่งใดล่ะ เอ่อการซื้อเงินกลับอิหยังประมาณนี้ เพราะว่าค่ากด อยู่นี่ก็สิประมาณหนึ่งร้อยเหรียญไต้หวัน หนึ่งร้อยเหรียญไต้หวันเตรียมตัวไว้โลดผู้ใดสิมานะครับ อย่าให้พลาด เพราะว่าการกดเงินนี่ผมบอกเลยว่าเสียเปรียบที่สุด ยิ่งกดเยอะยิ่งเสียเปรียบเยอะสมมุติว่าเราได้รับเงินหลายๆจั่งซี้ เขาโอนไปปุ๊บเป็นเงินไทยปุ๊บจั่งซี้คืออย่างสามหมื่น สามหมื่นเหรียญไต้หวันจั่งซี้ จังหวะ <coughs> ที่เขาเจ้าโอนจากไต้หวันไปเงินไทยนี่เรท เรทเงินไต้หวันนี่คือมันสูงแม่นบ่ครับอ่าสมมุติว่าหนึ่งหมื่นไต้หวันถ้าเป็นเงินไทย ประมาณ หนึ่งหมื่นกับอีกห้าร้อยครับเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าสามหมื่นนี่ สามหมื่นก็สิตกอยู่สาม สามหมื่นเหรียญไต้หวันเด้ก็สิตกอยู่ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยของเงินไทย นี่แหละครับคือจุดนี้ ถ้าสมมุติว่าเหรียญมันขึ้นเด้ เหรียญเงินไต้หวันขึ้น แต่พอโอนไปปุ๊บมันบ่เหรียญเหรียญเงินไต้หวันนี่หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นไต้หวันต่อ หนึ่งหมื่นห้าร้อยเงินไทยนี่ โอนไปปุ๊บ พอเวลาเราสิกดกดมาจั่งซี้ เหรียญเงินไต้หวันลง เหรียญเงินไต้หวันลงนะครับ มันก็สิเสียเปรียบเสียเปรียบหลาย เสียเปรียบหลายอีหลี เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนที่สิมาก็ต้องเตรียมเตรียมไว้เนาะครับเนาะ เพราะว่าเว้าไปนี่อาจจะยังบ่เข้าใจแต่ว่าลองลองมาศึกษาด้วยตัวเจ้าของเองครับ ครับ ที่แรกอะผมว่าสิเฮ็ดแอปมาแต่ว่าเฮ็ดมาบ่ทันครับพี่น้องก็เลยเสียเปรียบ เอาลองคิดเบิ่ง กดเงินออกมาแต่ละเดือนนี่ เสียไปเลยเดือนละ สองพัน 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 ของผมนะ สองพัน สองพัน ที่จริงแล้วเงิน สองพัน นี่ถ้าเราเฮ็ดแอปมา ก็คืออยู่ไต้หวันเราสิกดเฉพาะแต่เราพอใช้แม่นบ่ แล้วก็เงิน สองพัน น่ะ เรายังสิได้ใช้จ่ายอย่างอื่นอีกได้หลายอย่างเลย สมมุติว่าเดือนละ สองพัน ลองไปห้าเดือน เอ้าห้าเดือนก็หมื่น ก็เสียเงินถิ้มเปล่าๆครับเสียเปรียบหลาย เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนที่จะมาเตรียมสิ่งนี้ให้พร้อม นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผมไปพ้อกันอยู่คลิปหน้า สวัสดีครับ